สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ May Parisa จากช่อง paris san อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเมย์ปายก็จะมารีวิวคอนซีลเลอร์นะคะ ตัวนี้ ได้มาตอนเซฟ o ร่าลดคราวที่แล้วนะคะลดประมาณ จำไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะคะน่าจะ 15% ก็คือราคาจากพันต้นๆเหลือหลักร้อยนะคะ เราก็เลยกดสั่งทันทีนะคะ อันนี้นะคะก็คือคอนซีลเลอร์ของ Pat McGrath นั่นเองนะคะ สีที่เราสั่งมานะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสี LM14 นะคะ ซึ่งตัวนี้เรา ลองเช็คใน swatch ต่างๆแล้วนะคะ ก็คือไม่ค่อยมีคนซื้อเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เขาจะซื้อแบบ LM11 อะไรอย่างเงี้ยสีสว่างกว่านี้นะคะ แต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่าในการปกปิดรอยดำต่างๆของลูกค้า เราว่าเราอยากมีคอนซีลเลอร์สีเข้มไว้นะคะ เพราะว่าส่วนตัวมีแต่สีอ่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาทำ wear test กันให้ดูนะคะ วันนี้ก็จะไปเดินห้างต่อนะคะ ก็คือเดินห้างอาจจะไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ากลับไปบ้านแฟนเนี่ยก็คือบ้านมันกระจกเนาะ มันก็จะมีความร้อน มันก็จะมีความเหงื่อออกนะคะ แล้วก็ทุกเย็นก็จะแบบต้องพาหมาออกไปเดินอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าผ่านไปแล้วหลายๆชั่วโมงเนี่ย จะเป็นยังไงนะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นสีของเขานะคะ ก็คือจะบอกว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นสีที่ค่อนข้างอมเหลืองนะคะ จริงๆคอนซีลเลอร์สีอมเหลืองเนี่ยก็สามารถปิดรอยแดงได้ดีนะคะ ส่วนตัวเราจะมีปัญหาเรื่องรอยคล้ำใต้ตา มันจะออกดำๆเขียวๆนะคะ เดี๋ยวเราก็แต้ม ประมาณ3จุดนะคะ คือระหว่างทาเราจะไม่รู้สึกว่าน้องคนนี้เขาแห้งสักเท่าไหร่นะคะ คือจะบอกว่าเนื้อเขานะคะ ก็จะมีความแบบแน่นมากนะคะ เนี่ยแค่แทบๆเราสีผิว สีเบอร์สีของ Bobbi Brown ค่ะ ถ้า Foundation นะคะ ก็คือจริงๆ 3-4 จุดเมื่อกี้ก็คือ แทบจะเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาแน่น คือตัวนี้จะเป็นคอนซีลเลอร์ที่ เราเอาไปปิด รอย ฝ้าลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งลูกค้าที่เราใช้นะคะ เขาก็ใช้รองพื้น สีเทานี่นะคะของ Estee นะคะ ก็น่าจะสีประมาณเราเนี่ยแหละ คือมันเยอะนะคะ เดี๋ยวจุบคอนซีลเลอร์จากอันนี้มาแตะๆบริเวณ สีเขียวๆตรงนี้นะคะ คือมีความแบบเห็นเส้นเลือด เคยใช้มารอบนึงแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าไม่ได้ตกร่องอะไรนะคะ แต่ว่าเราเป็นคนที่ คือมีริ้วรอยใต้ตา แต่ว่า อาจจะด้วยความที่หน้าไม่มันนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยตกร่องเท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะก็หลังจากทาเบสเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูใต้ตาใกล้ๆนะคะ ก็คือจะเห็นรอยแบบว่าเทาๆเขียวๆโผล่ขึ้นมานะคะ เล็กน้อยนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่รับได้นะคะ เพราะว่าถ้าใช้สีสว่างลงนะคะ ใต้ตาของเราจะกลายเป็นสีดำทันทีเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เซตแป้งฝุ่นแค่บริเวณใต้ตานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าหลังจากไปเดินห้างหลายๆชั่วโมงละ สภาพใต้ตาจะเป็นยังไงคะ อันนี้นะคะก็ภาพซูมใกล้ๆนะคะ ก็ผ่านมาน่าจะประมาณ 6 ชั่วโมงแล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้ทำอะไรที่ outdoor เท่าไหร่นะคะ วันนี้แค่ไปเดินฟิวเจอร์ไปช้อปปิ้งนะคะ ไปตำลิปชาแนลมาใหม่นะคะ ก็คือจะเห็นได้ว่าเหมือนแบบ เราว่ามันแอบเทาขึ้นนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันก็ยังดูปกปิดอยู่นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นรอยแว่นนะคะตรงนี้ ก็แอบรู้สึกว่าแห้งเล็กน้อยนะคะ ก็คือ ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของร่องใต้ตาลึกกว่าเนี้ยก็ น่าจะไม่ค่อย work นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างแบบ ดูเผินๆ คือเราเวลาส่องกระจกนะคะ เรารู้สึกว่าใต้ตาก็ดูแบบมีความแห้งนะคะ แล้วก็อันเนี้ยอาจจะแบบไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่ได้เซ็ตแป้งฝุ่นอะไรนะคะ มันก็ ไม่ได้รู้สึกว่าปกปิดเส้นเลือดอะไรได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าคือใต้ตามันอาจจะ แห้งไปนิดนึงนะคะสำหรับบางคนแต่เราว่าบางคนอาจจะชอบก็ได้เนาะ ก็ ใต้ตาเราว่ากลางๆนะคะ บางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบนะคะ ของเราใต้ตาสำหรับเราเราว่าโอเคนะ มันไม่ได้ใช้ corrector แต่ว่ามันก็มีความปกปิดไม่เทาจนเกินไปนะคะ ก็ส่วนตัวเราว่าถ้าซื้อมาปกปิดรอยต่างๆบนหน้านะ ที่ไม่ใช่ใต้ตา เราว่าตัวเนี้ย work เราว่ามันแบบมันอยู่มัน stay in place นะคะ ก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าใช้แล้วเป็นยังไงก็เมาท์มอยในคอมเมนต์กันได้นะคะ เพราะว่านี่ก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ เพราะเราว่าจะไปซื้อเพิ่มนะคะ เพราะว่าชอบที่มันแบบ ปกปิดฝ้าได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็เอาเป็นว่าพบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย